ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ พงษ์รักษ์ ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เยี่ยมชมศูนย์นวัตกรรมดิจิตัล เพื่อการสังเกตการณ์ เฝ้าระวัง และเตือนพิบัติภัยอวกาศ และรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงาน โดยมีศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ ดร. ธรณินทร์ ชัยเรืองศรี คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิรามาศ โกมลจินดา นำบรรยายสรุป ณ ห้องบรรยายชั้น 1 อาคารฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน รายงาน